สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับภูเขาไฟเอตนานะครับประเทศอิตาลีนะครับ ก็ภูเขาไฟเอตนานะครับ เป็นภูเขาไฟที่มีพลังงานส่งพลังงานมากที่สุดนะครับ ซึ่ง เกิดการปะทุแล้วก็พ่นเถ้าถ่านเป็นรัศมีมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็สาเหตุนะครับ เกิดเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงสอง เอ่อลาวาเหลวนะครับหล่อไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟแล้วก็ เกิดแผ่นดินไหวตามมาครับมากกว่าร้อยสามสิบครั้งนะครับ ซึ่งครั้งที่รุนแรงที่สุดนะครับวัดได้ สี่จุดสาม แมกนิจูดนะครับผม ผลกระทบนะครับ ส่งผลให้สนามบินคาตาเนียนะครับ ต้องปิดทำการชั่วคราวนะครับผมซึ่งเพราะว่าทัศนวิสัยนะครับไม่เอื้ออำนวยต่อการบิน แล้วก็เกิดเหตุไฟไหม้หลายจุดนะครับผม แล้วก็ แนวทางการป้องกันและแก้ไขนะครับผมติดตามข่าวสารจาก ทางราชการนะครับผมอย่างเคร่งครัดแล้วก็เมื่อทางราชการประกาศออกมาเราก็ต้องสั่งอพยพอย่างรวดเร็วนะครับผม ซึ่งการอพยพนะครับต้องไม่อพยพในภายในอาคาร เพราะว่าบางทีอาจเกิดแผ่นดินไหวตามมาทำให้อาคารถล่มได้ แล้วก็ ให้ใส่หน้ากากอนามัยและ พี พี อี แล้วครับผมแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อป้องกันเข้าต่อไป แล้วก็เตรียม ยาแล้วครับเตรียมยาแล้วก็ อาหารตุนไว้นั่นเองครับผม ก็เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ